ซุปเปอร์เล็กถอยมาก่อนฮะเดินเข้าหาแดเนียลเจอจับเข่ามาโอ้โหหวดขวาเข้าไปครับโอ้โหเข่าเข้าเต็มหัวของแดเนียลเลยนะฮะโอ้แต่ว่าแดเนียลยังลุกขึ้นมาได้ครับนับ8ฮะดูว่าจะเป็นยังไงครับเข่าเข้าไปอีกแล้วฮะแล้วเดินบวกเข้าใส่ครับทิ่มหมัดไปโอ้โหอัปเปอร์คัตครับต่อยมาฮะแล้วอุ้ยหมัดขวาไปกรรมการยุติการชกเลยครับ นี่ฮะดูภาพช้าครับโอ้โหเตะขวานะครับผมแต่ว่าสวนกับหมัดแดเนียลครับแล้วโดนเข่าเข้าไปเต็มหัวเลยนะฮะนี่ฮะโอ้โหไม่ใช่แข้งนะครับเป็นเข่าเข้าไปโดนเต็มๆแดเนียลยังลุกขึ้นมาไหวนะครับหลังจากนั้นครับนี่ฮะจับมาเข่าฮะโอ้นี่ฮะตั้งใจฝึกมาใช้เลยนะครับผมสำหรับการเข่าแบบ kickboxing แบบนี้นะฮะไม่ต้องล็อกคอครับแล้วก็หมัดขวาครับร่วงลงไปครับโอ้สุดยอดจริงๆครับ
ชิงแชมป์โลกมวยไทยกับรถถังครับมัน
หลังจากนี้ฮะก็สัมภาษณ์ถึงรถถังนะครับ
แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่า รถถังคือเบอร์หนึ่งของรุ่น มวยไทยตัวผมเองก็อยากลองฝีมือกับรถถังครับ ชิงแชมป์โลกมวยไทยครับผมยังต้องการมันอยู่ครับ